สวัสดีครับสำหรับผู้ติดตามช่อง เอ็ม เด็กวัดป่า วันนี้ ผมขอตั้งชื่อ อี พี ว่า เด็กวัดเล่าเรื่องแล้วกัน เพราะผมได้อยู่กับครูบาอาจารย์พระอาจารย์พินิจเนี่ยมาอย่างยาวนานมาก ซึ่งผมเป็นเด็กวัดแล้วก็ ไปวัดท่าน อยู่สม่ำเสมอ เพราะผมเนี่ย ผมอยู่ตรังแล้วพระอาจารย์เนี่ยท่านอยู่ในป่าห้วยขาแข้งอยู่แถวแถว อุทยานห้วยขาแข้งครับ แม่เปิลขอเล่าเรื่องในวัดของท่านนิดนึงก็คือวัดของท่านเนี่ย ไม่รับกิจนิมนต์ใดๆ แล้วก็ท่านก็ไม่จับเงินจับทอง ส่วนมากที่วัดท่านจะอยู่รูปเดียว ไม่มีกฐิน มีผ้าป่าบ้างนานๆมาทีหนึ่ง เพราะท่านไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ท่านจะเน้นการสอน เน้นให้ลูกศิษย์ปฏิบัติบูชาซะมากกว่า จริงที่วัดมันก็มีเรื่องเรื่องเล่ามากมายนอกนอกเหนือจากธรรมะก็มีเรื่องเรื่องเล่าที่แปลกๆนำมาเล่าให้ให้ทุกคนได้ ทุกท่านเนี่ยได้ฟังสนุกสนุกกัน สมัยผมเจอพระอาจารย์เนี่ยผมก็ได้นั่งรถขึ้นมาจากตรังไปที่วัดเนี่ย แล้วก็มีโอกาสได้ไปพักที่วัด ที่ผมนอนเป็นประจำก็คือจะเป็นที่ศาลาวัด ซึ่ง ที่ที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปที่ผม ตัด ศาลาวัดก็มันจะมีเรื่องแปลกๆอยู่ คือว่า ศาลาวัดประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งเนี่ย ศาลาวัดที่ประตู ที่ประตูวัดนะมันจะเป็นบานกระจก ผมบางทีผมอะด้วยด้วยความกลัวสมัยที่ไปแรกๆผมก็ล็อกประตู แล้วแล้วมันก็มีเสียง แกลกเนี่ยเปิดประตูมาจาก ข้างนอกแล้วประตูก็เปิดออก ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับเป็นประจำเลย แล้วบางทีผมก็นอนบางทีเขาก็มาเดิน วนแถวแถวที่ผมนอนนะครับทีถึงขนาด เขาเรียกว่าดึงผ้าห่ม ดึงผ้าห่มผมเลยทีเดียว แล้วผมก็บางทีก็ ผมจะผมจะหลับอ่ะ แล้วผมก็ดึงผ้าห่มว่าเออเฮ้ยผมจะนอนนะอะไรเงี้ยประมาณเงี้ยแต่ณตอนนั้นถ้าเอ่ยอุทานหยาบๆก็เออเฮ้ยกูจะนอน อะไรประมาณเนี้ย แต่ทุกคนที่ไปที่นั่นน่ะส่วนมากก็จะเจอเรื่องแปลกๆที่ศาลานั้นอยู่ ศาลาที่ ที่พระ ที่มีพระประธานนะครับที่พระอาจารย์ฉันก็จะเจอเรื่องแปลกๆถ้าค้าง ถ้าค้างที่นั่นตอนกลางคืนก็จะเจอเรื่องแปลกๆอยู่ ทีนี้เล่าอีกว่าบางครั้งเนี่ยยามกลางวันเนี่ยก็จะมีบางทีนั่งอยู่นั่งอยู่ก็จะมีเงา เดินผ่าน เดินผ่านกระจกบางทีก็ใส่ชุดไทยบ้างอะไรเงี้ย มีก็มีผู้เห็นว่าว่ามี มีสิ่งแปลกๆเดินผ่าน จากโยมที่มาทำบุญที่วัด หรือว่าผู้ที่มาทำบุญที่วัด แล้วบางทีตอนกลางวันผมก็เดินเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำมันจะมีมันจะมีสองฝั่ง ผมจะเดินเข้าอีกฝั่งหนึ่ง แต่ก็จะมี แต่ก็จะมีเหมือนคน แต่ไม่ใช่คนเดิน เดินเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ เข้าห้องน้ำ แต่พระอาจารย์อยู่ที่ศาลา ณ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเลย ก็มีแต่ผมเข้าห้องน้ำ หรือว่าตอนกลางวันเนี่ย บางทีผมนั่งอยู่ในห้องน้ำก็จะมีเงาเดินผ่าน บางทีก็เดินลากขา โดยที่ข้างพอเปิดมาดูข้างหน้าก็จะไม่มีผู้ใดเลย แล้วก็มีบางครั้งผมก็จะไปนอนที่กุฏิปูน ริมป่า บางทีผมก็ไปนอนที่กุฏิปูนริมป่านั้น ก็เจอเรื่องแปลกๆเหมือนกัน ก็อย่างเช่นว่า กุฏินั้นจะเป็นกุฏิปูนแล้วก็มีทางเดินจงกรม อย่างเช่นว่า มันมีบางอย่างขย่มกุฏิให้กุฏิไหวได้ ทั้งที่กุฏินั้นน่ะเป็นปูน พอเราสวดมนต์เนี่ยก็เหมือนมี มีเสียงคุยกันอยู่ใต้กุฏิ ใต้กุฏินี่ก็คือจะเป็นทางเดินจงกรมพอผมหยุดสวดมนต์เขาก็จะหยุดคุยเพื่อปลุกให้ผมตื่นเพราะทุกตอนเช้าผมก็จะเดินตามพระอาจารย์เป็นเด็กวัดเดินตามพระอาจารย์บิณฑบาตหรือบางครั้งเนี่ยบนกุฏิกุฏินั้นน่ะบางครั้งก็จะมีงูตัวใหญ่ เลื้อยบนกุฏิ แต่งูที่ไม่ใช่งู ก็จะเลื้อย ซึ่งซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นประสบการณ์ที่ผมเจอที่ที่ไปอยู่ที่วัดก็คือ คุยให้เป็นเรื่องสนุกสนุก ซึ่งคนส่วนมากที่นอนค้างที่วัด ก็จะเจอสิ่งเหล่านี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผม กับผมก็ ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องนี้เพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็ ให้ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวทีนี้ผมเล่าต่ออีกว่า มันมีโอกาสอยู่ครั้งหนึ่งก็คือผมได้เดินตาม พระอาจารย์พินิจ เดินธุดงค์เดินตามเดินตามพระอาจารย์ธุดงค์ ท่านก็เป็นพระธุดงค์ผมก็เป็นปะขาวเดินตามท่านธุดงค์ที่ขานของท่านโหหนักมากเลย แล้วท่านก็เดินธุดงค์เนี่ยโหหลายกิโลเลย ร้อนก็ร้อนแล้วก็เหนื่อยก็เหนื่อย ทำให้รู้สึกความเหนื่อยยากลำบากด้วยกว่าจะได้ธรรมมาสอนเรา ซึ่งตอนนั้น พระอาจารย์ตั้งใจว่าพระอาจารย์จะ ไปธุดงค์ไปแถว อุทยานแม่ลา ระหว่างทางผมก็ได้พัก แล้วก็มีสิ่งแปลกๆก็คือ บางทีก็มี พวกวิญญาณมารบกวนอย่างเช่น มี อะไรมามาแถวแถวเต็นท์น่ะ มาพิงมาอะไรเงี้ยครับ ท่านก็บอกว่าถ้าเจออะไรก็ให้แผ่เมตตาไป ถ้าแผ่เมตตาแล้วเขาไม่สนใจก็ ให้กำหนดแล้วก็หลับแล้วก็มุดเข้าข้างในเลย หลังจากนั้นก็ได้เดินไปพักแถว อีกคืนนึงก็เดินไปพักแถวอุทยานแม่ลา ระหว่างทางนั้นก็จะบางทีก็มีคนมาถวายเงินแต่ท่านท่านอาจารย์ท่านก็ไม่รับ พระอาจารย์พินิจท่านจะไม่รับ แต่ถ้าถวายน้ำอ่ะท่านจะรับ ในในในการ ในการที่พระอาจารย์เดินธุดงค์เนี่ยเราก็ได้เห็นว่ามันจะมีความยากลำบาก มีความร้อนมีอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นความทุกข์เหล่านั้น ทีนี้พระอาจารย์น่ะท่านน่ะ เวลาผมสังเกตดูว่า เวลาท่านมี ถ้ามีบ้านมีเรือนเนี่ยพระอาจารย์ก็จะห่มจีวรเรียบร้อยทั้งๆที่มันร้อนน่ะนะพอท่านเข้าป่าไม่มี ไม่มีบ้านท่านก็จะถอดจีวรแล้วก็ ไว้บนย่าม ก็เดินไป ค้างอยู่พักอยู่แถวอุทยานแม่ลาอุทยานแม่ลาก็จะมีเรื่องสิ่งแปลกๆอยู่ก็จะมีพวก วิญญาณพวกอะไรเงี้ย ก็จะมีอยู่ที่นั่น เจ้าหน้าที่ที่นั่นก็ก็จะรู้ดีแล้วพระอาจารย์ท่านก็สอนให้แผ่เมตตาพอแผ่เมตตาเนี่ย วิญญาณเหล่านั้นก็จะคลายไป แล้วหลังจากที่มารอบที่ผมไปก็เขาก็จะไม่รบกวนอะไรอีกแล้วแต่ผู้ที่ไปเจอณตอนนั้นที่เล่ากันก็คือหลวงตาป่องซึ่งท่านอยู่กับ หลวงปู่น้อย แต่ท่านก็ได้มาจำวัดอยู่กับ อาจารย์พระอาจารย์พินิจ ท่านก็ได้เจอ เป็นผีนักเลงตัวใหญ่เล่าต่อกันมาเรื่องที่เกี่ยวกับ วิญญาณที่อุทยาน แต่ ผมอยู่กับพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านจะเดินจงกรมและนั่งสมาธิ อยู่ เป็นนิจ ได้เห็นวิธีการปฏิบัติในยามที่ท่านธุดงค์ว่าท่านธุดงค์เป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง ยามเช้าท่านก็จะบิณฑบาตอยู่ อยู่แถวอุทยานแม่ลา หลังจากนั้นก็ได้เดินตามพระอาจารย์ ธุดงค์ไป ก็ตั้งเป้าหมายไปว่าว่าจะไปบ้านเดิมของพระอาจารย์ซึ่งอยู่ แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยา เขตอินบุรีเพราะพระอาจารย์ท่านตั้งใจว่าท่านจะไปแผ่เมตตา ให้กับดวงวิญญาณแถวนั้นเพราะท่านเคยเห็นดวงวิญญาณแถวนั้นที่อยู่ที่บ้านพระอาจารย์ ตั้งแต่เด็กพระอาจารย์ก็เลยจะไปโปรดที่นั่น แต่สรุปว่าพอเขาพอเขา รื้อบ้านออกดวงวิญญาณนั้นก็เดินไปไหนก็ไม่รู้ในการพักอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีอยู่วันหนึ่งว่าผมอยู่กับพระอาจารย์ ผมเห็นสิ่งแปลกๆอยู่ที่ ในแม่น้ำเจ้าพระยานั้น มันเป็นสิ่งที่เป็น คล้ายๆประมาณเหมือนแสงอะขาวๆกระโดดอยู่ในน้ำ ผมก็ถามพระอาจารย์ว่ามันคืออะไร พระอาจารย์ก็ตอบว่า อ๋อ มันอาจจะคือปลายน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย พวกที่สัตว์ที่อยู่ในน้ำอ่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่ง ผมก็ได้เห็นว่าพระอาจารย์ท่านก็ พอท่านบิณฑบาตเสร็จเนี่ย ท่านก็มาเดินจงกรม พอจากเดินจงกรม ช่วงบ่ายๆท่านก็ นั่งสมาธิ หรือเข้าฌานนั่นแหละ หลังจากนั้น ก็ได้สังเกตเห็นว่าเวลาเดินธุดงค์เนี่ย พระ พระอาจารย์ท่าน ท่านปฏิบัติอย่างไร เราก็ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์มา ก็เลย ลองปฏิบัติและทำตาม บางครั้งเราก็ นอนอยู่ในห้องแอร์มั่งอะไรบ้างเนี่ย ซึ่งจะมีความสบายมากกว่าพระ ป่าเนี่ยท่านจะอยู่แบบสมถะและก็เรียบง่าย สิ่งเหล่านี้ที่ผมเล่านี่ก็คือเล่าเรื่องความ ยากลำบากของครูบาอาจารย์เนี่ยกว่าจะได้ทำมากว่าจะได้อะไรมาบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย เพราะว่าท่านปฏิบัติจริง ท่านเข้าป่าจริง ท่านเจออย่างเช่นว่าเจอเสือสิงห์เจอ เจอทุกอย่างเจอช้างเจออะไรเงี้ยมันเป็นจุดที่ ได้ ท่านปฏิบัติแล้วก็วัดใจจริงว่าสิ่งเหล่านี้ จิตเรานิ่งหรือไม่หรือว่าอะไรหรือไม่ เพราะว่า ไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณที่ผมได้เจอ มันก็แค่เสี้ยวหนึ่งของ ของครูบาอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์ ได้เจอ ท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่าผู้ที่จะปราปรามาสพระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ ให้ดูดีๆก่อน เพราะว่าบางท่านเนี่ย พระบางท่านท่านก็ธุดงค์ ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ท่านก็ อยู่ในศีลอยู่ในธรรม เมื่อเราไปปรามาสหรือว่าเราไปประมาทพลาดพลั้งเนี่ย มันจะทำให้เราตกนรกได้ ผมก็เลย หยิบเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาเล่าเพื่อเป็นประโยชน์กับ ผู้คนแล้วก็จะได้เห็นว่า แค่เสี้ยวหนึ่งที่ผมไปอยู่กับพระอาจารย์ตอนธุดงค์เนี่ย มันก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ทุกข์ เกี่ยวกับ ความยากลำบากเหล่านั้น เพราะว่า บางครั้งก็เดินเป็นกิโลกิโลเลย แล้วก็ร้อนด้วยบนถนนเดินบนในป่าในอะไรเงี้ย ก็เจอ นู่นนี่นั่นมากมาย ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่ง ที่ อยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ ฝากไว้แค่นี้ละครับ